你好，我的小名是เฟส สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศรีเดชทัศนันท์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่หนึ่ง วันนี้ผมจะมาอ่านคำศัพท์หน้า หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก ครับ 北京北京 กรุงปักกิ่ง 唱歌唱歌 ร้องเพลง 厨房厨房 ห้องครัว 打篮球打篮球 เล่นบาสเกตบอล 打字打字 พิมพ์ดีด 读书读书 อ่านหนังสือ 饭厅饭厅 ห้องอาหาร 放假放假 ปิดภาคเรียน 花园花园 สวนดอกไม้ 画画画画 วาดรูป 会会 เป็นสามารถ 看电视看电视 ดูโทรทัศน์ 客厅客厅 ห้องรับแขก คุนหมิง คุนหมิง เมืองคุนหมิง เหลอเหลอ แล้ว 去去 ไป 上海上海 เมืองเซี่ยงไฮ้ 书房书房 ห้องหนังสือ 弹钢琴弹钢琴 เล่นเปียโน 踢球踢球 เตะบอล เที่ยวอู่เที่ยวอู่ เต้นรำ 听音乐听音乐 ฟังเพลง 玩游戏玩游戏 เล่นเกม 卫生间卫生间ห้องน้ำ 卧室卧室ห้องนอน 香港香港ฮ่องกง 想想อยาก 游泳游泳ว่ายน้ำ 在在อยู่ 中国中国ประเทศจีน 做饭做饭ทำอาหาร 谢谢再见拜拜。